เกิดประเด็นเดือดอีกแล้วครับพี่น้อง สาวปริศนา โพสต์ว่าให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบนี้เกิดอีหยังขึ้น
อืม
ทำไมต้องมาโพสต์ว่าโพสต์แซะเขา
เนาะ
คุณเป็นใคร
ป๊าดเรื่องอะไรวะสัน
คุณเป็นใคร มาทำอะไร
เรื่อง บอโจจะว่าเรื่องอะไร ว่ามาหน่อย
เอาก่อนเราจะมาบอกเรื่องนี้
เออ
บอกหอดคิวงานอัปเดตคิวงานเพื่อนก่อนครับมื้อนี้นะครับ
อ่ะมือนี้เพิ่นอยู่ไสกัน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อแสดงอยู่ที่วัดมีชัยท่านะครับผมอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายเนาะ
อื
แล้วก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนำด้วยครับผมสามารถเข้าไปซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดจะมีแบบ
ม
2 วัน เพราะว่าเพิ่นไลฟ์สดตั้งแต่วันที่ 10 กับ 11
มื้อนี้
เป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดพิเศษนะครับที่มีรับเชิญพี่แมนมณีวันมารับเชิญแล้วก็ประมาณว่า
อ่า อ่า
เหมือนฉลองครบรอบ 1 ปี เพลงของอีหลา เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับ
หอบฝันอ่าฮะ
ครบ 1 ปี
ใช่ค่ะ
ยอดวิวกับสุดปังนะครับ 1 ปีปล่อยเนื้อวันที่
อืม
9
9 กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์ 2550 2566 เนาะอันนี้ก็ครบ
16
1 ปีเมื่อวานนี้แล้ว และอีหลาอุ๋งอิ๋งก็ได้มาไล่แบบว่า
อู้
ฉลองครบรอบวันปล่อยเพลง
รวมกันน่าจะ 300,000มั้งเมื่อคืนน่ะ
สามกัวสามกัว
อ่าสามกว่า300,000 ขึ้น
ป๊าด มาลัย มาลัยคืนเดียว300,000กว่าเราเห็นมีคนมาคอมเมนต์สาวกูคอมเมนต์บอกว่า
ป๊า ด
มาไล่จากบ้านฮักฟ้าใสนี่แสน
พวงหนึ่ง 150,000
ห้าแล้วก็มาไล่จากไล่สดยายไล่พลัง
อืม
FC พลังเงียบนี่120,000
120,000บ่แม่นแสน ไม่ของเบาโจ้ใน ช่องเบาโจ้
หรอ
เออ ของยายไรนะ150,000
เตี้ย
ของพลังเงียบนั่น
เดี๋ยวแป๊บนึง
พลังเงียบนะ150,000
แป๊บนึง
เออ จริง ในคอมเมนต์น่ะ เออ FC เพิ่นมาคอมเมนต์อยู่ตอน
ในช่องเตี้ย
ในช่องตัวต้นเลยสากุกเห็นอยู่ อ่า
อ๋อนี่อ๋อ
แมน
เพิ่นมาคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
FC พลังเงียบยายไลอ๋อ150,000แล้วจากบ้านฮักฟ้าใสหัวใจอุ้งอิงอีก120,000ก็เป็น
150,000 แมน
270,000นะครับตอนนี้รวม
270,000อันนี้บ่รวมอีก หลายพวงมาลัยอยู่เด้ที่ต่อกันน่ะแล้วก็
ๆแมนพวกน้อยพวกอย่างอีกเนาะ
แม่นแล้วก็หน้าเวทีมาลัยออนไลน์อีกนะ
ครับ
เราที่เราไม่รู้จัก
ใช่ ก็แสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิงเนาะ
ใช่ค่ะ
คนรักน้องเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
เยอะจริง
แล้วมื้อนี้นะครับ ที่งานอยู่ที่วัดมีชัยท่า มีชัยท่า
ๆ แม่น
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเนาะโอ่
บรรยากาศ แม น้
ยคนเต็มแล้วพี่น้องครับ
บอโจว่าบรรยากาศแบบว่าสาดเต็มแต่เที่ยงพุ่นค่ะ พุ่นน่ะว่าซั่นมื้อนี้
ธรรมดาเลยสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงอยู่ไสกะ
เอ อ ไปจองคนต้องไปจองไว้อู้ข้างริมโขงเลยตัวนี้หนองคายนี่ป๊าดบรรยากาศคือสิดีแท้มื้อแลงนี่
คนหลายบ่องหันอยู่แล้ว แม่นอยู่ริมโขงเลย เนาะ
คือสิบ่ร้อนแหม แบบลมแม่น้ำโขงแหมเออป๊าด
แต่ เนาะบรรยากาศสวยเนาะ
เออ
วิวหลักล้านนะ
ใช่ วิวก็ดีเนี่ย แล้วก็มีไฟมีหยังประดับ นั่นแหละค่ะพี่น้อง
เพิ่นมีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยพี่น้องเด้อสามารถซื้อบัตรเข้าไปได้นะครับ
ใช่
บัตร 2 วันอยู่ที่
บัตร
229 บาทแบบเหมา
อ่า
2 วัน แต่ถ้าซื้อวันเดียวนะครับเป็น
อ่า
120 บาทนะครับ ซื้อวันเดียววันที่ 11 ก็ได้
ค่ะ
12 ก็ได้เออประมาณ10
ค่ะ
ก็ได้ 11 ก็ได้วันเดียว
ใช่ วันนี้ก็คือ 120ถ้าพรุ่งนี้ก็คือ 129 ถ้าจะซื้อรวมกันก็
ครับ
229 บาทค่ะ พี่น้องอัญญะแน่นอนมื้อนี้
ครับผม แล้วก็ขออัปเดตนิดนึงนะครับ เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ
อืม
เพลงที่ featuring คู่กับทั้งคุณพี่จินตหรา พูนลาภนะครับ จะถ่าย MV วันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้แล้วก็จะปล่อยออกมาวันที่
ค่ะ
21 กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็มีโปรเจกต์พิเศษนะครับ
อืม
มีเพลงคู่กับพี่กระต่ายพรรณนิภาน้องกระต่ายพรรณนิภานี่ก็จะปล่อยออกมาเร็วๆนี้คือกัน
อ่า
แล้วก็มีผลงานเพลงเดี่ยวของตัวเองด้วยนะครับ
อืม
ชื่อเพลงว่า ผู้บ่าวคนแรก
อืม
เป็นผลงานเพลงเดี่ยวของน้องอาจจะปล่อยออกมาเร็วๆนี้แหละครับเห็นน้องกำลังซ้อมเพลงอยู่
อ่าอ่า
อ้าว
อืมมาเข้าเนื้อเข้าข่าว
มาเข่าข่าวเข่าเรื่องบัดนี้เกิดอีหยังขึ้น
อ่ะ
สาวปริศนา เอ๊ะเขาต้องปิดซื่อเขาแน่บอ
บ่เห็นบ่เห็นมันอยู่ไกล
เอาบ่ต้องมันบอเอาโอเค
บ่ต้องดอกว่าบ่โจแช่ปะนี่
อ่า บอโจแชร์ออกมาอยู่อ่ะเขาแคปไปก่อนแคปไปก่อนแคปแคปแคป
สาวหน่อยสาวหน่อยอ่ะเอาเบิ่งดูเออแคปไว้แน่
จึ๊บ
สาวหน่อยเพิ่นอันนี้อยู่แล้วเพิ่นเห็นอยู่แล้ว
ชิปอ่ะเอาโชว์ไปสนาม
เออ
โชว์เลย ขออนุญาตโชว์สื่อเลยนะครับ
โชว์เลยเพราะว่าบอสโจก็โชว์
สาวปริศนานะครับ โพสต์แบบนี้หมายความว่าหยัง
อืมเบิ่งติล่ะ
นี่ ดังได้ก็ดับได้จ้าสาวน้อย
เออ
บอสโจถึงกับแชร์ออกมาว่า เรื่องอะไรว่ามาหน่อย
อืมเรื่อง
เรื่องอีหยังเกิดอีหยังคืนป๊าดสาวกูคอมเมนต์ถล่มทลายมาก
ตอนเราเห็นบอโจลงใหม่ๆนั่นพึ่งหลักสิบ40กว่าข้าวหนึ่งเขามา200กว่าแล้วตอนนี้ เออ
อุ๊ย
อะไร
หูแล้ว
เขาเป็นใคร
เป็นซุ่มเดียวกันกับผยบ
เหรอ
ผยบ
บ่ได้ว่า นี่นี่นี่ล่าสุดบ่ได้ว่าผายยาหลอนตัวนะคะอู้
แคปไว้ก่อน
แคบอีก
แคปไว้ก่อน เข้าไปอ่านคอมเมนต์สิ
แล้วคนคอมเมนต์ทัวร์ลงแน่
เจ้า
คนแนวนี้ก็มีเนาะว่าอีหลีว่ะ
เสียนนท์เสียนนท์มาเสียนนท์มาคอมเมนต์
อ๋อเสียนนท์ อ๋อนนทพันธ์เพิ่นเอาเฟซเพิ่นไปอันนี้เลย รถทัวร์มาแล้วค่ะ
เอา
อ้าวหิวแสงค่ะ
ยาย ยายเจ้าคือท่าทายอำนาจมืดแท้
ท่าทาย
ล่าสุดแต่เห็นว่ายายนี่เราแช่โพสต์ของผยบคนนั้นอยู่
อ่าอ่า
ผู้ใหญ่บ้านฟีปากอันผู้ใหญ่บ้านโคตรโศกอยู่
โอ้ เออ
นี่
จัดไปยาวๆว่าสั่นปาดหิวแสงค่ะ เอา
หิวแสงสติยาย
เอาอีอันนี้ยายอันนี้เขาว่าหิวแสงบอกอุ้ยยายอันนี้เขาว่า
เอ้ย
เอานี่นี่นี่เขาว่า
<laughs> โอเค
อุ้ย
โอเคโอเคเอาซอฟนิดนึง
เอออุตส่าห์สับหิวแสงบ่ยายเขาว่าเอา ไหว้สวยพร้อมน้ำตาแน่นอน แล้วก็มีกระเช้าแน่นอนต่อไป โอ้โหถ้าจะว่าเขาขนาดนี้
ยายใครแม่นเจ้าเป็นพวกกลุ่มเดียวกันอีหลีนะเจ้าต้องเข้าใจว่า
อื มอืม
คนฝั่งเจ้านะเฮ็ดเว้าผิดอีหลีเว้าให้เพิ่นมือนั้นมันผิดพลาดอีหลีหมู่เจ้าต้องควรที่จะสำนึกนะ
เออ แมน
ควรที่จะรู้ด้วยนะว่าตัวเองทำผิดแล้วต้อง
ใช่
ออกมาขอโทษเขาบ่แม่นว่าสิออกมาว่าเขาจังซี่มันบ่แม่นเด้
อืม บ่แมน
ดังได้ก็ดับได้คือหยัง
เออ
ไผสิดับกันแน่จ๊ะหมู่เจ้าน่ะหาแสงได้แป๊บเดียว
แมน
ดังเพราะคนอื่นด่า
แมน ใช่
ดังเพราะคนอื่นด่าหมู่เจ้าสิดังได้แป๊บเดียวถ้าเบิ่ง
ดังเพราะโดนด่า เออ สงสัยเขากินยาขวดเดียวกันบ่าวโจ้
เออ
เขาก็เลยไปตามกัน
ฮู้เลยว่าเขาเอิ้นว่าอันสปีชีส์เดียวกัน
เออ เขาบอกว่าบ่ทันแล้ว เพราะว่าเขาแคปไว้แล้ว
ไอ้ฉันก็แคปคือกัน
มันมีคำว่าสาวน้อยขนาดนั้น แล้วก็แชร์โพสต์ ผยบ ผู้นั้นอีก
ฉันก็แคปคือกัน
ก็เลยรู้ว่า เออ เป็นคนเดียว ไอ้กลุ่มเดียวกัน หรือว่า ผยบ ผู้หญิง เป็น
ผยบ ก็ผู้
ผยบ กับ ผชบ เออ เขาบอกว่า ผยบ กับ ผช ผยบ นี่ไง เขาย่อให้ดู
จุ๊บจุ๊บ
เออ อือหือ เราแคปไม่ทันนั่นแหละ ว่าซั่น ไม่ทันแล้ว โอ้โห
เจ้าบ่ต้อง เจ้าลบกับบ่ทันยาย แต่ว่าทำไม
บ่ทัน
ทำไมเราพูดถึงว่ามันต้องเป็นเพื่อนกันเหรอถึงจะมองเห็น
อันนี้เห็นอยู่ อันนี้เข้าไปแล้วก็เห็นอยู่ว่านางโพสต์
บ่มี
ลบแล้วเมื่อกี้ ลบโพสต์ อุ้ย เมื่อกี้แคป เมื่อกี้อันนี้แคปอยู่ อันนี้ล่าสุดเลยพี่น้อง บ่าวโจ้แคป นี่ดิ
อ๋อ
บ่ได้ว่าไผอย่าหลอดโตนะคะ
แคปทันจ้ะยาย
แล้วทัวร์ลง
แคปทันจ้า แคปทันจ้าแคปทันจ้า
แล้วทัวร์ลง 360 กว่าคอมเมนต์
ล่าสุดลบหมดแล้ว
ลบ ล่าสุดลบไปแล้ว
แคปทันจ้า แคปทัน
คนอื่นเขาแคปทันจ้า
ฉันก็แคปทันจ้ะยาย
เออ อุ๊ย
เจ้าอย่ามาโพสต์แล้วก็ลบบ่ได้ บ่ไหว เห็นไหม
ลบแล้ว ลบแล้ว บอส
แต่แคปทันจ้ะ
บอสโจแชร์แล้วนะคะ
แล้วไอ้โพสต์ที่บอสโจแชร์เขาก็ลบ
เขาลบไง ทัวร์ลงเขาไง
โพสต์ที่บอสโจแชร์ออกมาล่าสุดลบไปแล้วนะครับ ไม่มีโพสต์แล้วนะ แต่เราแคปทันนะครับ ขออภัยนะครับ
บ่าวโจนี่คือรอบคอบนะคะ แล้วแฟนคลับหลายแฮง แคป
บ่ เธอบอก โพสต์แรก โพสต์แรก โพสต์แรก
โพสต์แรกอะแคป
ไอ้แคปไว้อยู่
โพสต์สองกะแคป
ยาย เจ้ามาสิทันข่อย
นี่ เข้าไปปุ๊บ นี่
เจ้าฮู้จัก แคปปั๊บ FC พลังเงียบยังพวกข่อยน้อยไปซะแล้วยาย
นี่ ทัวร์ลง ถ้าไม่ลบนะ ทัวร์ลงประมาณเป็นหมื่นแหละ ขนาดแป๊บเดียวนางลงนะยังบอกแป๊บเดียว
เล่นกับไผ เล่นกับไผเล่นได้ อย่ามาเล่นกับ FC พลังเงียบสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ คนฮักทั่วประเทศนะจ๊ะยายจ๋า
ล่าสุดนี่ลบไปแล้วค่ะ เราแคปไว้ทัน ไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันแล้ว
ฉันก็แคปทันคือกันจ้ะ
น่าจะลบไปแล้ว ตะกี้เข้าไปดูคนนี้บอก 1 นาที มันดูไม่ได้ แคปทัน เออ
มันมีโพสต์นางโพสต์หนึ่งที่แชร์คลิปของผู้ใหญ่โฆษกไง
เออ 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 แล้วนางก็
นางลบออกหมดแล้วตอนเนี้ย
ใช่ ทัวร์ลงนางไง
เอาสิพี่น้อง เอาพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใด โอ้ย เขาแคปไว้ทันนะพี่น้องนะ บ่าวโจมือไว บ่าวโจกับสาวกุ๊กมือไว
สงสัยมีรถทัวร์ไปจอดฮอดหน้าบ้านละมั้ง ก็เลย
ฟ้าว บ่ต้องหยัง เพิ่มเบิ่งแค่คลิปโพสต์นี่
เขากำลังอ่านเนาะ สดๆ เลย เอา เออ สดๆ
โพสต์นี่เพิ่งโพสต์ไป 22 นาที คอมเมนต์ 360 ทนรถทัวร์ไม่ไหว ประมาณว่าบ้านนางบ่มีหม่องจอด
ใช่
หม่องจอดเต็มนางเลยฟ้าวลบ
สนามวัดก็เต็มค่ะ
หม่องจอดเต็ม เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าแม่น
เขาเห็นหมดแล้ว
คือถ้าคิดจะทำจริงๆ ก็ต้องใจกล้าที่จะอย่าลบ
ใช่
โอเคเนาะ อ่ะ โอเค อ่ะ พี่น้อง FC ว่าจังใด สิให้อภัยเพิ่นบ่
เออ
เพิ่นลบออกแล้วพี่น้อง ให้อภัยเพิ่นบ่
แต่ว่าคอมเมนต์บอสโจก็ยังเรื่อยๆ เด้ คอมเมนต์ก็คือยังเหมือนเดิม เออ
อ่ะ โอเค โอเค โอเค
เออ
คนเรามันก็มีผิดพลาดกันได้เนาะ ไม่ว่ากันละกัน ในเมื่อยายคิดยายว่า ยายโพสต์ผิดแล้วยายจะลบก็ไม่เป็นไร ก็โอเค โอเค
แต่เราทันค่ะ แต่เราทัน เรายังอ่านอยู่เมื่อกี้น่ะ
โอเคครับ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนสิไปก่อน
โอ้
ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้กำลังใจบอสโจ ยมนินทร์ ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทีมงานทุกคนของสาวน้อยนะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาเจอเรื่องราวอะไรสู้ๆ นะครับ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย คอยที่จะซัพพอร์ตสนับสนุนคุณ อยู่เคียงข้างคุณ แล้วก็จะคอยออกมาปกป้องคุณเต็มที่
บ่าวโจ้และคนทั่วประเทศรู้ถึงผลงานของสาวน้อยอยู่แล้วว่าเต็มที่แค่ไหน ว่าดีแค่ไหน ว่าอลังการแค่ไหน
อ่ะ คิดดีทำดี เราต้องได้ดี คนไม่ดีจะแพ้ภัยตัวเองไปเท่านั้นแหละครับผม อ่ะ ให้กำลังใจนะครับ ขอให้วันนี้มีคนไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะๆ เนาะ เชื่อว่าคนหนองคายไปหลายอยู่แล้ว บ่าวโจเป็นดีไซน์เป็นคนหนองคายคือกัน อยากไป อยากไปแฮง ตอนแรกว่าสิไปกับอันพระเอกโกด
เพิ่นก็เลยไป
เพิ่นไปก่อน เพิ่นฟ้าวไปก่อน เพิ่นย้านบ่ทันงาน
บ่ทันงาน
ผมมาคิดฮอดตอนนี้แล้ว โอ๊ย
บ่าวคำหลวง แล้ว ฉายาเพิ่น
อ่ะ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนนะครับ ขอลาไปก่อน
ค่ะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ